วันนี้เชอกับพี่นกมาเดินเลือกซื้อของกันที่ FOODLAND สาขาพัทยากลางค่ะ สายตาก็เหลือบไปเห็นบูธ wine tasting จากไร่องุ่น Silverlake ไม่รอช้าค่ะ พุ่งตัวขอไปลองชิมอย่างไวที่แล้วเนี่ยจะได้ลองชิมตัวเอสเมโรแล้วก็ชิราส
รอบ โล
2016 ที่เป็นไวน์จากองุ่นที่ปลูกภายในไร่ของ Silverlake ไปแล้วรอบนี้เลยขอพี่เขาลองชิมตัวอื่นบ้างค่ะ
รอบ
ขวดแรกที่ลองชิมเลยเป็นตัวชิราสที่มีสีแดงเข้ม full body และกลิ่นโอ๊กค่อนข้างชัด character ตัวนี้เนี่ยขึ้นชื่อเลยนะคะในเรื่องของความเข้มข้นดื่มไปแล้วเนี่ยจะมีความกรุ่นอยู่ในลำคอสำหรับขวดนี้คือ
พอ สำหรับ
Cabernet Sauvignon รสชาติเนี่ยจะมีความเข้มข้นหนักแน่น มีความเฝื่อนแล้วก็มีความฝาดนิดหน่อย แล้วก็มีความ
แล้ว
spicy เนี่ยน่าจะถูกปากคนไทยแน่นอนค่ะซึ่งพวกไวน์แดงพี่เขาก็แนะนำนะคะว่าเหมาะแก่การ
ค่ะ
pairing อาหารพวกสเต็กเนื้อสเต็กแกะหรือว่าครีมชีสที่มีความมันเพราะว่าจะช่วยเพิ่มสัมผัสแล้วก็รสชาติอาหารที่ดีขึ้นมาดูฝั่งไวน์ขาวกันบ้างค่ะ
เพราะว่า ขึ้น
ขวดนี้คือ Sauvignon Blanc เนี้ยเป็น
ตัว
medium body นะ เวลาดื่มเนี่ยจะได้รับกลิ่นของผลไม้รสเปรี้ยวหลายชนิดดื่มแล้วรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเลยค่ะ
ดื่ม
ขวดเนี้ยคือ Chardonnay ที่เขาบอกว่าเป็นราชินีองุ่นขาวกลิ่นที่หอมคล้ายกับขนมหวานความสดชื่นนุ่มคอไม่ฝาดลิ้น
มี มี
ขวดเนี้ยคือดื่มง่ายมากๆค่ะสำหรับพวกไวน์ขาวเนี่ยก็เหมาะแก่การ
ค่ะ
pairing กินกับชีสสลัดหรือว่าอาหารเรียกน้ำย่อยเป็นพวกอาหารซีฟู้ดรสเผ็ดก็ได้นะคะ
หรือจะ
ซึ่งวันนี้ได้ลองไวน์ตัวอื่นๆ
ค่ะ
แล้วรู้สึกชอบค่ะ ก็เลยได้หิ้วใส่ตะกร้ากลับบ้านพิกัดไวน์จากไร่องุ่น
ด้วย
Silverlake ก็สามารถหาซื้อได้ที่ FOODLAND ทุกสาขา หรือซื้อได้ที่ร้านอาหาร
หรือ
Silverlake Wine and Grill พัทยาค่ะ